อ่ะคันนี้ก็เป็น FC ของบก.วิเชษฐ์นะครับ ขับรถมาจากจังหวัดตากมาทำหลายอย่างมาเชื่อม torque มาเปิดฝาหน้าเปลี่ยนชุดสายพาน timing สายพานเราลิ้นสายพานปั๊มน้ำมันเครื่อง สายพานปั๊มน้ำแล้วก็ชุดเฟืองเกียร์นะครับ แล้วก็ ใส่วาล์วน้ำ แปดสิบสอง องศาที่เป็นแบบอลูมิเนียมด้วยนะครับเนี่ย อันนี้จะลดความร้อนจากเดิมได้ดีกว่านะของเดิมมันเปิดเต็มที่อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบองศาอันนี้แปดสิบสององศาก็เปิดแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระป๋องมาพักน้ำใหม่ด้วยนะครับของแท้แท้ศูนย์นะครับ coolant ทั้งหมด ทีนี้ อ่ะแล้วก็จะมีเปลี่ยนลูกปืนขาคลัตช์พัดลมด้วยนะครับตัวนี้ที่วายแนะนำว่าเปลี่ยนได้เปลี่ยนดีกว่านะครับ กรองน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนนี่ก็เป็นลูกรอกออโต้ตัวดันสายพาน แล้วก็กาวซีลฝาหน้าน็อตมูเล่หน้าเครื่องต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ว่า หลังจากที่เราเตรียมของหมดแล้วแล้วก็ช่างก็ยกเกียร์ลงมาแล้ว อันนี้ยังไม่ได้คุยกับลูกค้านะครับว่าเคยทำอะไรกับเกียร์มาก่อนหรือเปล่าเพราะมันมีตัวเลข เขียนมากำกับไว้แล้วนะครับ ปัญหาคือว่าพอยังไม่ทันถอดเกียร์เนี่ย torque หลุดแล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันมันขาดคาขาดขาดคา flywheel ไว้แล้วอยู่แล้วฮะ นี่แหละก็คือผมถือว่าลูกค้ายังโชคดีนะครับเนี่ย ที่ไม่หลุดออกหมด ทั้งลูกเลย อันนี้เดี๋ยวเราก็ จริงๆไม่ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ก็ได้ครับ เรามีเครื่องเชื่อมเลเซอร์อยู่เดี๋ยวเราจะเชื่อมคืนให้ไป ให้มันอยู่ในเนื้อเดียวกันตำแหน่งเดียวกันนะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยน torque นะครับเดี๋ยวเชื่อมก็จบปัญหาละคราวนี้ก็ใช้ยาวๆเพราะว่าเนี่ยครับลองดูนะครับจากของ โรงงานเนี่ย เดี๋ยวโฟกัสให้ดูนี่เห็นไหมครับ น่าจะเห็นชัดนะครับจะมีรอยอ้าอยู่เลยนี่คือ torque ของ Ford สองจุดศูนย์ นะครับ รถประมาณปีหนึ่งแปด หนึ่งเก้าเนี่ยจะเจอปัญหานี้กันเยอะ เนี่ยนะครับ ถ้าซื้อมือสองมาอะไรก็ตามแต่นะครับเป็นไปได้ต้องเชื่อม torque นะครับเนี่ย โอ้กล้องชัดมากเห็นชัดมาก นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมเชื่อมเลเซอร์ให้เลยนะครับ ก็จะได้จบปัญหานี้ไปลูกค้าก็ใช้ยาวๆนี่ลูกค้าโชคดีมากนะครับเนี่ยนี่นี่เรื่องจริงเลยนะเนี่ยเพราะว่าถ้ามันขาดก่อนนี่ยุ่งเลยครับ เนี่ยครับ นี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันขาดระหว่างทางหรือว่ายังไงนะฮะแต่ที่แน่ๆคือพอยกลงมาจะเอ๋เลย ไม่ต้องเปลี่ยน torque นะครับแต่นี่ถ้าเป็นที่อื่นหรือไม่ต้องที่อื่นหรอกเป็นอาจจะเป็นบางศูนย์อาจจะต้อง เปลี่ยน torque ยกลูกเดี๋ยวเราทำการ เชื่อมแก้ไขใช้ลูกเดิมได้นะครับ เนี่ยเนี่ยให้ดูตรงนี้ก่อน นี่ครับ คือการเชื่อมจากโรงงานมามันทำได้แย่จริง โอเคแล้วก็อันนี้ไม่เป็นไรละอันนี้เดี๋ยวก็ จัดการแก้ไขได้ ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชุดเฟืองปั๊มน้ำมันเกียร์นะครับเป็นตัวใหม่นะครับ Made in Canada อะไรแท้ทั้งหมดนะครับเนี่ย ในส่วนของเครื่องยนต์นะแล้วก็เราจะมาดูผมจะให้มาดูตรงนี้อีกนิดนึง เอาเมื่อตื่นเลยว่ะ อ่าโอเคเนี่ยครับ ไอ้ตรงน็อตที่ยึดตะเกียก็คือมันจะยึดกับตัว รูของไฟวินเนี่ยนะครับน็อต ไอ้ทอร์กนะครับเนี่ยตรงนี้เลย เนี่ยแหละครับถ้ามันขาดเพราะว่าไฟวินมันหมุนนะถ้ามันขาดปุ๊บรถก็วิ่งไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเช็คอื่นๆทั่วไปให้ลูกค้าด้วยไปในตัวนะครับเพราะว่ามาไกล นี่ก็เปิดอ่างน้ำมันเครื่องแล้วนะครับหย่อนแหลกพวงมาลัยเรียบร้อยแล้ว ถอดฝักบัวน้ำมันเครื่องออกไปล้างนะครับ เดี๋ยวนะมันมัวฮะ อ่าเนี่ยครับ ถอดไปล้างนี่ลองเปิดอ่างนะครับนี่เราไม่ต้องเปลี่ยนอ่างนะเดี๋ยวช่างเขาจะเคาะดัดให้ เนี่ยครับ ในส่วนของ อ่างน้ำมันเครื่อง ฝักบัวตรงนี้เดี๋ยวต้องเอาไปล้าง ส่วนอ่างน้ำมันเครื่องนี่ใช้ของเดิมได้เดี๋ยวดัดเอานะครับฝาหน้ายังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ฝาหน้ายังไงก็ต้องเปลี่ยน ย้ำเลยนะครับว่าฝาหน้าต้องเปลี่ยน นี่ ฝาหน้าเวลาเราเบิกใหม่มันจะมีน็อตอุดตาน้ำมาให้ในตัวนะครับ แล้วก็มีซีล ข้อเหวี่ยงตัวหน้าติดมาให้กับฝาหน้าเลยชุดนี้ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ผู้ใช้ Ford ผมเชื่อว่ารับได้เนี่ยมาไกลเดี๋ยวลดพิเศษให้นะครับ โอเคสวัสดีครับ